เด็กๆขึ้นไปเล่นบนเปล สนุกกันเลย จะขึ้นไปเล่นบนเปลด้วยนะ ก่อนกลับเอาความน่ารักของเด็กๆมาฝากคุณโยม น่าไปปล่อยไว้กับตาอ้วนเนาะ ไปเล่นกับท่านประธานจ๋อจะดี <laughs> อันนี้คือกระโดดขึ้นไปเล่นเองคุณโยม ขึ้นไปเล่น บนเปล ข้างล่างก็โยกกันข้างบนนะนะ นะนะนะ อ่า <laughs> ทั้งหมดห้าตัวคุณโยม เล่นกัน <laughs> เอาความน่ารักมาฝากนะโยมนะ เล่น เลย <laughs> เป็นสี่ตัวแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่โอ้ย อ่ะ แล้วว้าย <laughs> นะให้ลูกๆกิน เด็กๆกินเอานี่นี่โอ้ย เอา นี่นี่นี่เอาเอาเอา นี่เอา เออมันต้องเบะต้องบีเอาได้กินได้ไหนแล้วทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ นี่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 ทางนี้นี่นี่ เออเอา แบ่งกันแบ่งกันลูกโอ้ย นะให้ อาหารลูกน้อยแต่เช้าโยมโอ้โหกินเก่งจังวะ ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อน ให้กินกระดูกไม่ได้หรอกเดี๋ยว โอ้ย จะกัดมืออีก <laughs> เดี๋ยวเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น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  เอบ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 เออ อ้าวกิน นอนกินดีๆเอากระดูกให้พ่อมันเออนู่น มองไม่เห็นอีก ไหนลูกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอากระดูกออกก่อนไม่ได้หรอก นะ ต้องเอากระดูกออกก่อนมานี่ นี่นี่นี่ โอ้ย นะถ้าไม่เอากระดูกเดี๋ยวมันจะทิ่ม ตอนนี้ตอนเช้านะโอ้ย ต้องให้ดีๆนะโยมนะไม่งั้นกัดมือเรา พอเขาเขาหิวนี่แต่เช้าอยู่ โอ้ย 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 โอ้ยเอา นี่ลูกนี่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  ไอ้ด่างไอ้ด่างไม่ขึ้นมาเว้ยด่างกูนี่ ไอ้ด่างอยู่ข้างล่างอยู่เร็ว ด่างด่างด่างมานี่ ดัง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  ดังโอ้ย โอ้ย โอ้ยมันก็ไป เออเออนะ อืม เล่นมือก็ซะละ ดังดังเลย เอา อึ๊บ <laughs> อ่า ไอหมีอ่า ยาย่า อ่าตัวน้อย ไอ้นี่อ่ะ อืมไอ้ อันนี้ อ่า อึ๊บ อ่ะเหลือชิ้นสุดท้ายอึ๊บ เดี๋ยวลูกใจเย็นๆใจเย็นๆกระดูกนกกินไม่ได้ไงลูก คือถ้าให้อ่ะ นั่นเขาจะ ก็อยากกินนะเนาะกัดมือเราได้คนเดียว อ่า อ้าว <laughs> ไอ้ อันนี้เอา อืม โอ้ยเอา หมี หมีเลยเอานี่ อ่าน้อย นี่เลยข้างบนข้างบนนี่ข้างบนนี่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  ดังโอ้ยดังไม่ทันเขาเอา อืม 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 เอา โอ้โห หมดแล้วลูก มาแล้วว้าย หมดแล้ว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 โอ้ยโอ้ยอร่อยไหมอร่อยไหมว้ายหมดแล้ว ไหนหมดแล้วอ่ะหมดแล้วหมดแล้วว้ายเจริญพรยามเช้าบรรดาญาติโยมนะ นะโอ้ย นะพอดีซื้อไก่ย่างเอาไว้นะให้เด็กๆนะ <laughs> อร่อยหิวอยู่เลยหิวอยู่ <laughs> พอแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้ว
อ่าเจริญพรบรรดาญาติโยมนะ วันนี้มีของดีมาแจกเด็กๆโอ้โหอ้าว อ้าวโอ้ โหโอ้ยเรียบร้อย
โอ้โฮ
มา มามา มาหน่อย เดี๋ยววันนี้มา มาอ้าว โอ้ยมาตักไว้เอานี่มาตักไว้
แต่อ้วนๆเลย
เอาไม่เห็นไม่เห็นนี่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 เอาเอาเอาโอ้ย
อืม
โอ้ยเอา ไหนล่ะ เออ
<chuckles> แต่ก็เลยจินไปเลย <chuckles>
อืม
เฮ้ย
อ่ะ
เออ
อันนี้อ่ะอีแม่มัน
อู้แต่อ้วนๆเลย
โอ้ยกระดูกมันก็อยากให้กินนะ มันจะปัก น้อยมานี่มานี่ อีน้อยนี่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 อ่ะเออเอา อืม เอานี่ อืม
เฮ้ย
มีหน่อยจังหวะไปน้ำมันนะ กระดูกมันก็อยากกินนะ